ใช่ค่ะบริจาคได้ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้บริจาค ได้ของกำนันกลับบ้านค่ะ <laughs> กลับบ้านก่อน อีก3 เดือนมาบริจาคใหม่จ้า นี่เขาบอกว่า17 ถึง 70 ปีเนาะค่ะ เสร็จแล้วพี่ เนี่ยเต้ยเนี่ยได้ เต้ยได้ดีใจ
นี่สายขวาเหรอ
ซ้ายขวา
นี่ข้างขวาเหรอ
เต้ยเอาข้างซ้ายเพราะข้างขวาเต้ยทำงาน ดีใจดีใจไม่
เดี๋ยว
เอามา ไม่ได้ถ่ายรูปอัดคลิป ไปลงนะ
แต่วิดีโอ
วิดีโอดีใจดีใจ ผ่านจุดแรกด่าน2ด่าน3ด่านแรกวัดความดันโอเคผ่าน
เออ
ด่านที่2มาเจาะเลือดเมื่อกี้กรี๊ดลืมไปดีใจเกิน ดีใจว่าตัวเองได้
เมื่อคืนไม่กลัวว่าน้ำท่วมเมื่อคืน
ไม่กลัวไม่กลัว อันนี้สำคัญกว่ารอตอนนี้รอบริจาคเลือดได้เอาซ้ายค่ะ
ตัวเองซ้ายเหรอ ฮัลโหล เหมือนข้าวแถว อยู่ ไม่ขึ้นบริจาคที่ตัวเองมานะ
ได้ฉีดเสร็จเดินเลยค่ะ